กับนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการคร
กราบนมัสัการ
บ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
จ้า
มื้อนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้าย
ของรัฐบาลเนาะ
ครับหลวงพี่ฝัน
รัฐบาล
ส่วน
บ่ครับ
ไทยนะครับ
รัฐบาลก็ปล่อยไปแต่มื้อหลังวันพระใหญ่พุ่นล่ะปล่อยไปแล้ว
ครับ
แล้วมาว่าจะมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ ว่าจะมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่
ประกาศ
เสียง นิมิตฝันบ่ครับ
ฝั
ฝันว่าจังไหนครับหลวงพี่บอกสู่ฟังหน่อย
นว่าไปนั่งอยู่กองฉลาก
อู้
ฝันว่าไปเบิ่งเขาหมุน
บุย
โอ
ปาด
หืม้
ฝันดีแท้
ไปเบิ่งเขาหมุนใส่ผ้าเหลืองเนี่ยไปนั่งเบิ่งเขาหมุนอยู่กองฉลากว่าซั่นหมุนคุดุนคุดุนก็จังเขาออกถ่ายทอดสดนี่
ครับ
ครับ
ไปร่วมฟังน้ำเขาไป
หมุนวหมุน
แม่ไปร่วมเบิ่งร่วมฟังน้ำอยู่น้ำเขา
ร่วมเบิ่ง ครับ
ไปเบิ่งเขาหมุนวงล้อ
หมุน แม่น
ปาด
เบิ่งเขาหมุนมันก็เห็นตัวเลขที่ว่ามันออกมาตอนเขาหมุน
แม่นตัวหลวงพี่ที่หลวงพี่ปล่อยแบบบ่ครับ
มีคู่หนึ่ง
อ๋อ
โอ้แสดงว่ามีหลายกู
มีคู่หนึ่งแต่สามตัวสามตัวบ่แม่นชุดนั่น แต่ว่าสองตัวล่างนั่นแม่น
บัดนี้ หลวงพี่เห็นรางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
บ่เห็น เห็นแต่สามตัวสองตัวมันเห็นอยู่แต่มันจำบ่ได้
สามตัวทั้งหน้าจำบ่ได้บ่ครับ
บ่แต่ว่าข้างหลังจำได้
เด็กไทยจำได้
แม่นจำได้ข้างหน้าพยายามตื่นมายังนึกคิดอยู่อีหยังน้ออีหยังน้ออยู่
เริ่มมัดตีหลวงพี่
แม่น
บ่ได้อันพ่อหก
โอ้เสียดายเนาะบ่
หลวง
ตัวต้น
ได้หกตัว
พี่กับว่าทายเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปไว้เนาะ
อยู่ในฝันบ่
แม่นอยู่ในฝัน
ฝันเป็นโยมหรือเป็นพระ
เป็นพระ
ในความรู้สึกเป็นพระ
นี่ล่ะไปนั่งเบิ่งเขาหมุนหมุนไอ้ หมุนวงล้อน่ะ
ครับ
ไปนั่งเบิ่งเขาหมุน
อืม
มันก็ประกาศผลออกพุ่นล่ะ
อ่า
ยังไงใน
สัญจรนี่แล้วแม่นบ่
แม่นในฝันยังห้องอยู่
ครับ โอ้ดีใจ
โอ้เข้าเต็มๆเด้อนี่ว่าอ้างสิล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าสามตัวมันเป็นอีกตัวหนึ่ง
สาม
สามตัวข้างหน้านี่รางวัลที่หนึ่งจำบ่ได้แม่นบ่ครับ
จำบ่ได้
ลองคิดเบิ่งดูว่าจำได้
คิดแต่เช้าแล้วคิดบ่ออก คิดบ่ออก
โอ้คันคิดออกมันจะได้ไปหาตัวนี้
เออ
แม่น
หลวงพี่ปล่อยไปตัวใดครับตัวหลวงพี่ปล่อยไป
ปล่อยไป อิหยังก่อนนั่นลืมซ้ำ ปล่อยไป953กับ97
ครับ
แต่จะมีสองตัวล่างที่ว่ามันออกตรงกับในความฝันเมื่อคืน
สองตัวล่างมันออกตามที่หลวงพี่ให้มันบ่ครับ
97 มันแต่ว่ามันออก79
โอ
ออก้เป็น79
แม่น
หลวงพี่ให้97
แม่น ในความฝันเลขล่างเมื่อคืน
ครับ ตัวบนเนี่ยป่ะนี้หลวงพี่
ตัวบนนะเป็น662
โอ
อืม้
หืม662
วันนี้มันสิได้เพิ่ม662นำดิเนี่ย
แม่นในความฝันที่ข้อมูลออกมาจำได้เป็น662กับ979เมื่อคืน
ครับ ครับ
หลังจากที่ว่าเอาตัวเลขชุดนี้ไปเสี่ยง ไปเสี่ยง แต่ว่าในความฝันว่าดีใจว่ามันเข้า7997
ครับ
แต่ว่าสามตัวมันบ่แม่น 953มันเป็น662
เพิ่ม
มานี่เพิ่มบ่ครับหลวงพี่
ในความฝัน
662ลง
สิได้เพิ่มนั่นบ่ครับหลวงพี่
เพิ่มก็ได้1ธันวาเนาะ
ครับ
1 ธันวา
สาม
ปากกาบ่ออกแล้ว
เด็กล่มหนึ่ง
เป็นฮอดรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเสีย
เห็น
แม่น
อย่างเดียวเนาะ
แต่ได้
ตื่นมายังคิดอยู่อหย่างน้ออหย่างน้อแต่ว่านั่นอยู่หลักแสนนั่นหลักแสนเป็นเลข6ที่นึกได้แต่ว่าอีกสองตัว
สองตัวข้างหน้า
บ่หลักแสนเลขมันมีหก
หลักแสนเด็กมีหกหก
หลักแสนเป็นเล ขหก แต่ว่าก่อนจะมาหลังเลขหกมาน่ะมันจำบ่ได้
แสน อืม
เป็นเลขอีหยัง
สามตัวท้ายยังมี662อีกอยู่เนาะ
แม่น
หกแห้งตัวนี้
โอ้หกนี่คือโพดเทฮีนี่
หลักแสน
หึโศกไส้
หกมาแรง
หกมาแรงว่าสั่น
มันว่าหกมาแรงหมด
ห่วย
อืม
2766มันอยู่แถวๆนี้ตัวนี้
ถือใจโชค เอ้ย
จัดหนักจัดเตรียมมาโศกไส้
เอาตัวนั้นก่อนเนาะ
ครับ ตัวเก่านี่ตัวเก่านี่
95379อันนี้ปล่อยหลังวันพระ
แต่ว่า สองตัวล่างนี่จำได้แม่นแม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่นเพราะว่าหยังตีเพราะว่ามันถือมันดีใจในความฝัน
ถือว่าเจ้าของถือแล้วติ
แม่นบ่กลับหัวล่ะ เอาเลขฝันมัน
เขียนแต่ฝันซื่อเลย
เลขฝัน 6 6 2 7 9
อืม
นี่จะได้ทุ่มเข้าไป
เอาวงกลมไหมแน่บัดนี้
มีตัวใดทุ่มเข้าไป
9 9779
โอ้โศกใส่ยิ้มจุยๆเลย
มีอะไรทุ่มเข้าไปเลยบ่ครับ
แม่นไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ
662ด้วยครับพี่น้องมีอะไรทุ่มเข้าไป
ทุ่มมัดมีละชุดนี้
แม่น วงให้อิหยังเนี่ย
คิด
53คือสิวง
เย็บ
เอาตัวพี่ดีกว่าเนาะ
เอาแล้วแต่หลวงพี่
อืม
บ่วงเอาตัวฝัน
สามตัวมันก็ได้หลาย
อ่า
หลวงพี่มั่นใจแล้วคงเห็นคักปานนั้นเนาะ
แม่นแต่ว่า จำพยายามนึกคิดอยู่ว่าไอ้ สามตัวนาน
ตัวใดตี
นึกได้แต่เลขหก แล้วอีกสองตัวมานึกบ่ได้
เขียนแต่ฝันซื่อก็ได้หรอครับเนาะ
บ่มีหม่องเขียนเลขโทรเลยเนาะ
โอ้หลวงพี่เพิ่น
คนจำได้อยู่ดอก
หลวงพี่เศร้าให้เลขโทษแล้ว
FC ของหลวงพี่
แต่ปานนั้นก็ยังมีโทอยู่
เพิ่นก็คือหลวงพี่เพิ่นบ่สะดวก
หลวงพี่
ครับ
ผ่านแอดมินก็ได้ดอกเนาะ
แม่นเบิ่งน้ำจองเอาก็ได้ดอก
อืม
หลวงพี่มั่นใจ ชุดใดหลายจ้ะนี่
สามตัวมันใจชุดเลขฝัน ครับ
662นี่บ่หลวงพี่
แม่นสามตัวสองตัวก็ได้ เพราะว่าขอที่แรกกันได้953กับ97เราเพิ่งมาเสี่ยงเมื่อคืนฝันว่าไป นั่งเบิ่งอยู่กองฉลาก
ได้ไปหากองสลากเนาะครับเนาะ
เขา แม่นจากอยู่ไสในกองกรุงเทพกองฉลากก็ได้บ่เคยไป แต่ว่า แต่ไปนั่งเบิ่งนั่นมีคนหลายๆแล้วมันมีเขาหมุนคือจัง
ในโทรทัศน์นี่
ในโทรทัศน์ในโทรศัพท์แหม
คือเราเห็นนี่ติ
แม่นคือเราเห็นเราเบิ่งนั่นล่ะ ไปนั่งโตเบิ่งนำเขาพุ่นน่ะ เขาหมุนกุดุนกุดุนลูกก็ตกลงมาเพื่อน
เห็นเป็นตัวไรครับบัดนี้
ที่จำได้ตัวสามตัวหลังนั่นคือ662กับ79
662กับ 79นะครับ
662กับ 79เด้อพี่น้อง
แม่น
7997นี่ตรงกันกับเลขหลวงพี่ฝันปล่อย
ปล่อยไป
วันพระเนาะ
แม่นเพราะว่าเสียง เลข953กับ97มื้อคืน
เพียง 953 กับ 97 แต่
เอาตามนั้นนะครับพี่น้องตัววงกลมตัวมักตัวชอบกับตัวขีดเส้นใต้นะครับ
เห็นตอนหมุนนั่นเป็น 79
ไปหาลอตเตอรี่ไว้รถ9779เพราะว่าในความฝันเมื่อคืนมันออกลาง
ออกตะลุ่ม
โทษหลวงพี่
แม่น
ขออนุญาตนะครับ
ตัวใดหลวงพี่ที่เป็นตะลุ่ม
หลวงพี่หยิบ
979
ไปซ้ำนั่นนะครับ
77ในความฝันที่ไปเห็นนั่นคือ79ลาง
ครับ
สามตัว662
ขอถามไหมนะครับหลวงพี่อันนั้นที่หลวงพี่ฝันเห็นน่ะ เห็นเขาหมุนออกกองสลากน่ะออกตัวใดครับหลวงพี่
สามตัว662กับ79
662เป็นรางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
แม่นรางวัลที่หนึ่งนั่นล่ะ
แต่ว่าสามตัวนั้นเนี่ยจำบ่ได้
จำได้แต่เลขหกคิดจำได้นึกได้แต่เลขหกแล้วอีกสองตัวนั้นนึกบ่ออก
อยู่หลักแสน
แม่นเลขหกอยู่หลักแสน
พันกับหมื่นนี่จำบ่ได้แม่นบ่ครับ
บัว ที่เห็นที่เห็นนั่นคือเลขหก เลขหกมันอยู่หลักแสนแล้วก็บานสามตัวหลังนี่คือ662ส่วนสองอีกสองตัวนั้นนึกบ่ออก
แต่เลข ท้ายสองตัวนั้น 79
คือ 79แม่น
1 ธันวาคมเด้อพี่น้องนะครับ
1 ธันวาคม
จัดไปพันคุณพันหมดหลวงพี่
ตัวใดก็ว่านำเลยเลย
มันหน่อยโพดพันคูณพัน
หลวงพี่
บู๊ย
ตัวใดก็